กรีก โรมัน ยุคนี้มีศิลปวัฒนธรรมทางด้านดนตรีที่สูงค่า นิยมใช้ดนตรีในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อบูชาเทพเจ้าและเพื่ออ้อนวอนร้องขอสิ่งที่ต้องการ เครื่องดนตรีของอียิปต์โบราณได้แก่ พิณและขลุ่ยคู่ ส่วนการเล่นดนตรีในยุคกรีกจะเกี่ยวกับศาสนาเป็นสำคัญ ยุคโรมันได้เริ่มใช้ดนตรีเพื่อสร้างงานรื่นเริง และมีการแสดงละครเพลงเกิดขึ้น ต่อมาในยุคต้นคริสตศาสนา ศาสนาเป็นบ่อเกิดของเพลง โบสถ์จึงเป็นสถานที่รวบรวมเพลงที่เกี่ยวกับศาสนา การฝึกหัดทางด้านดนตรีก็ทำกันภายในโบสถ์ ตามหลักศาสนากล่าวไว้ว่า สมัยศตวรรษที่ 5 ได้เกิดออร์แกนเครื่องแรกเพื่อใช้ในโบสถ์ และนิยมเล่นเพลงพระธรรมสดุดี ซึ่งเป็นบทสวดทำนองเก่าแก่ของชาวยิว
I got my bag all packed and I'm coming home. Jesus, heal my pain, I'm coming home. Jesus, heal my pain, I'm coming home. I got my bag all packed. I said my last goodbye. I got my bag all packed.